Hello, Frankie. สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับยานีอีกแล้วนะคะ ในช่องยานี UK ค่ะ ก็เมื่อกี้ยานีให้ดูบรรยากาศตอนเย็นที่ในสวนหลังบ้านของยานีไปแล้วนะคะ นิดๆหน่อยๆ ก็มีหลายๆอย่างค่ะ ตอนนี้ที่ยังพอเก็บเกี่ยวได้อยู่นะคะ แล้วก็มี ดอกทานตะวันสวยงามให้ชื่นชม แล้วก็ตอนนี้ยานีมานั่งอยู่ท่ามกลางแปลงผักคะน้าของยานีค่ะ อันนี้ก็เป็นรุ่นล่าสุดที่ยานีปลูกนะคะ ก็คิดว่าน่าจะรุ่นที่ 5 ที่ 6 นี่แหละค่ะ ที่ยานีปลูกตั้งแต่ ต้นปีนะคะ ก็วันนี้ยานีจะมาเก็บ ผักคะน้าส่งให้เพื่อนรุ่นพี่ค่ะ ก็เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่ยานีรู้จักตั้งแต่ตอนที่อยู่เมืองไทยนะคะ พอดีว่าสามีของคุณพี่เขาเป็นเพื่อนสนิทกับสามีของยานีนะคะ แต่ด้วยความที่เราไม่ได้อยู่บ้านใกล้กัน แต่ก็ไม่ไกลจนเกินไปอะค่ะ ขับรถไปไม่เกินชั่วโมงอะค่ะ เราไม่ได้เจอกันเลยนะคะ ตั้งแต่พี่เขามาอยู่เมืองไทย ยานีมาอยู่ตั้งแต่พี่เขามาอยู่อังกฤษนะคะ ยานีมาอยู่อังกฤษก่อนหลายปีค่ะ แล้วพี่เขาก็ตามมาอยู่อังกฤษด้วย <laughs> กับสามีเขาอะนะคะ เมื่อก่อนสามีเขาอยู่เมืองไทยอยู่ที่กรุงเทพเนาะ ก็ ตั้งแต่ยานีปลูกผักบอกให้พี่เขามาเก็บผัก แต่พี่เขายุ่งอะนะคะ พี่เขาไม่มีเวลามาเก็บผักวันนี้ยานีก็เลยจะเก็บผักส่งไปให้พี่เขาทานค่ะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีจะให้ดูผักคะน้าใกล้ๆอะนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเก็บกัน แล้วเดี๋ยวยานีจะเอาผักไปส่งให้พี่เขาพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ยานีก็เก็บเอาไว้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้เช้ายานีจะได้ไปรีบส่งให้พี่เขาค่ะ Where have you been? Cheeky monkey? Huh? <laughs> น้องแฟรงค์หนีไปเที่ยวมาค่ะเมื่อกี้ วิ่งไปเที่ยวหลังบ้าน หน้าบ้านค่ะ โอ้เอ๋ย <laughs> น้องแฟรงค์ โอเคค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ก็คือผักคะน้าของยานีนะคะ ดูค่ะ งามมากเลยค่ะ ใบใหญ่แล้วก็ต้นเขาสูงมากเลยค่ะ รอบนี้คือใหญ่จริงๆค่ะ แล้วก็ลำต้นก็อวบใช้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ นี่แล้วดูค่ะ ดูความใหญ่ ดูความใหญ่สูง แล้วก็ใบใหญ่มากๆค่ะ ทุกคนดูค่ะ ใบก็อาจจะมีหนอนกินบ้างนะคะ โอ้โหดูต้นนี้ค่ะ ทุกคน ดูต้นนี้ โอ้โห เดี๋ยวยานีตัดให้ดูนะคะ โอ้โห ใหญ่มากค่ะ งามงามเลยค่ะ ยานีปลูกผักกวางตุ้งฮ่องเต้แทรกไปด้วยนะคะ รอบนี้นี่ค่ะ เดี๋ยวยานีตัดคะน้าเสร็จยานีก็จะถอนต้นคะน้าออกเลยนะคะ ยานีอยากจะให้กวางตุ้งฮ่องเต้เขาโตงามอะค่ะ นี่ค่ะ แปลงนี้ก็งามเหมือนกันค่ะดูต้นค่ะทุกคนนี่ค่ะ มีออกดอกแล้วด้วยนะคะ เนี่ยเริ่มจะแก่แล้วค่ะบางต้น โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะ ก็ยานีเอากล่องโฟมใส่น้ำมานะคะ แล้วก็ยานีจะตัดคะน้าแช่ไว้ในกล่องโฟมค่ะ ยานีจะตัดให้ก้านเขาเหลือยาวๆนะคะ ยานีจะได้โอ้โหดูค่ะ ยานีจะได้แช่น้ำเอาไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ยานีจะตัดตรงโคนที่มันแก่ๆออก ก่อนที่จะส่งไปให้พี่เขานะคะ ก็มีเพลี้ยบ้างอะค่ะนิดหน่อย แต่ก็โอเคเลยค่ะ ดูค่ะ ว้าว คือต้นใหญ่มากค่ะทุกคนบาดแช่น้ำเอาไว้ก่อนเลยค่ะโอ้ยดูค่ะปาดดูค่ะ ทุกคนแต่ละต้น คืองามจริงๆค่ะ ต้นใหญ่มากโอ้โห ใหญ่สะใจค่ะ ยานีจะเด็ดเอาใบแก่ๆออกเลยนะคะ ดูค่ะ อ้ออ้อโอ้ย ฉีกขี้ be careful น้องหมาแฟงจอมปวด <laughs> Be careful darling.
วิ่งเล่นเพลินไปหน่อยนะ ไม่ดูเลยนะ ว้าว ดูค่ะทุกคน คือต้นเขาใหญ่มาก อวบแล้วก็แบบสูงอะค่ะ ต้นใหญ่จริงๆค่ะ ยานีจำไม่ได้แล้วล่ะค่ะว่าคะน้าพันธุ์อะไรพันธุ์นี้สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ยานีก็จะใบแก่ๆนะคะ เดี๋ยวยานีก็จะเอาไปให้ไก่กินเนาะ ไก่เขาชอบค่ะ ว้าว ดูโอ้โห สุดยอด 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 ผักคะน้าหมูกรอบ แบบนี้ยานีต้องจัดผักคะน้าหมูกรอบอีกแล้วค่ะ ของชอบค่ะ ต้นเล็กก็มี ต้นใหญ่ก็มี แต่ส่วนมากจะต้นใหญ่ๆนะคะ ดูค่ะ เหลือแต่ใบอ่อนๆเอาไว้ โอ้โห สุดยอดค่ะ สุดยอด ทึ่งในความงามของคะน้า
ยานีจะตัดต้นนี้ให้ดูนะคะ ต้นที่คิดว่าใหญ่ที่สุดในแปลง ปาด แล้วค่ะ คือต้นเดียวได้จานหนึ่งเลยอะค่ะ ทุกคน คือต้นนี้ต้นเดียวน่าจะผัดได้จาน <laughs> โอ้ยต้นนี้ก็ใหญ่ ปาด คือดูค่ะทุกคน ดูนะคะ เปรียบเทียบกับหน้าของยานีนะคะ คือปิดหน้ายานีเลยค่ะทุกคน <laughs> ใหญ่มากค่ะ แล้วดูความอวบของต้นเขานะคะทุกคน คืออวบจริงๆเลยค่ะ งามจริงๆค่ะ ปาด อะไรมันจะงามขนาดนี้ <laughs> ขายได้น้ำหนักดีนะคะ งามอย่างเงี้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีจะเก็บให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวยานีจะให้ดูค่ะว่าวันนี้มันเยอะไหม มันได้เยอะขนาดไหน โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวยานีก็จะแพ็คไปส่งพี่เขาพรุ่งนี้เนาะ ทุกคนคะ เมื่อต้นคลิปยานีลืมไปค่ะว่า ยานีมีผักคะน้าอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่ยานีปลูกพร้อมๆกับสองแปลงนู้นนะคะ ก็แปลงนี้จะเป็นต้นกล้าผักคะน้าเล็กๆนะคะ ยานีก็เอามาปลูกเอาไว้ในแปลงนี้ค่ะ ก็สังเกตว่าต้นเขาก็ยังเล็กๆอยู่นะคะ แต่ก็เก็บกินได้แล้วนะคะ แล้วก็สองแปลงนู้นก็ที่ยานี ตัด เก็บเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยานีจะให้ดูนะคะว่า ยานีได้เยอะขนาดไหนดูค่ะ ป๊าดดูค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ทุกคน คือยานียกไม่ไหวอะนะคะ ยานีก็เลย เดี๋ยวยานีให้ดู นี่ค่ะ ดูนะคะ นี่คือกล่องโฟม ก็คือล้นกล่องโฟมเลยค่ะทุกคน ก็นี่เป็นคะน้าทั้งหมดนะคะ ที่ยานีเก็บได้วันนี้ยานีคิดว่า อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 4 กิโลนะคะ วันนี้ที่ยานีเก็บไป ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีจะ วางไว้อย่างนี้นะคะ ข้ามคืน ยานีจะเอาไปวางไว้ในบ้านแบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ยานีจะแพ็คส่งให้พี่เขานะคะ